อือหือ อัดวิดีโอไว้ด้วยนะ กี่ทีแล้ว กี่ทีแล้วคะ ยี่สิบ สู้ไหมคะ สู้ตายป่ะคะ สู้ตายป่ะอ้าว <laughs> เอ้ย ไหวไหมแปะ
ห้าสิบ
ห้าสิบแล้วเหรอ โอ้โห จริงอะ ไหนยิ้มดิ